นี้จะมารีวิวนะครับว่า ใน syringe ที่เราฉีดไมโครชิปเข้าไปในตัวสัตว์นะครับมีอะไรบ้างและขนาดตามหน้าซองหรือเปล่าครับอันนี้ขนาดหน้าซองอยู่ที่ สิบสองมิลลิเมตรนะครับ อันนี้ซองนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะเลยนะครับว่า ในซอง ขนาดชิปตรงตามที่ระบุหน้าซองหรือเปล่า นะครับผม พอแกะเสร็จนะครับมันก็จะมีตัวนี้ครับที่ล็อกไว้นะครับก็เราก็ดึงออก นะครับดึงออก พอดึงออกเสร็จปุ๊บ ผมก็ดึงหัวเข็มออกนะครับผมแล้วผมฉีดออกเลยนะครับ นี่ครับออกมามันก็เป็นไมโครชิปตัวเล็กๆตัวแค่นี้นะครับฉีดเข้าในส่วนอันนี้เป็นขนาดใหญ่สุดที่เรามีแล้วนะครับผม หน้าซองระบุไว้ที่ สิบสองมิลลิเมตรก็ประมาณหนึ่งเซนกับสองมิลนะครับผม หนึ่งเซนกับสองมิลนี่นะครับตามบรรทัดเลยนะครับ หนึ่งเซนกับสองมิล นี่ครับ ประมาณหนึ่งเซนกับสองมิล แค่นี้เองนะครับผมอันนี้คือตัวใหญ่สุดที่เรามีนะครับเท่ากับหนึ่งเซนกับสองมิล นี่ครับ เดี๋ยวลองตัวต่อไปครับอันนี้ ออกมาแล้วครับก็ใช้ไม่ได้ผมก็ โยนทิ้งทันทีเลยนะครับ โยนทิ้งทันที เดี๋ยวจะเอาตัวต่อไปมาให้ ดูนะครับว่า เป็นขนาด รองลงมายังไม่เล็กที่สุดที่เรามีนะครับ จะเป็นขนาด แปดมิลนี่นะครับตามหน้าซองเลย แปดมิลลิเมตรนะครับผม แปดมิลลิเมตรเหมือนกันครับมีที่ล็อกเหมือนกันแต่นี่แบบใส่เดี๋ยวผมลองแกะเลยนะครับ วิธีเหมือนกันครับมีที่ล็อกก็ ดึงที่ล็อกออก ดึงที่ล็อกออกนะครับ พอดึงที่ล็อกออกเสร็จปุ๊บก็ดึงหัวเข็มออก นี่ผมฉีดให้ดูเลยนะครับวางบนกระดาษเลยครับผม ฉีดให้ดูเลยนะครับ อันนี้ขนาดแปดมิลนะครับก็ไม่ถึงเซนนะครับ ผม ผมพูดตรงๆว่าหยิบยากมากเพราะขนาดมันมันเล็กมากจริงๆนะครับ แปดมิล แปดมิล นี่ครับไม่ถึงเซน นี่ครับประมาณแปดมิล เห็นไหมครับเล็กกว่าเมื่อกี้ชัดเจน นะครับ อ่าโอเคนะครับอันนี้ก็ไม่ใช้แล้วครับ แกะออกแล้วผมก็ไม่ใช้ทิ้งเลย นะครับเพื่อความ สะอาด ของลูกค้านะครับผม ทิ้งโดยทันที ไม่ต้องเก็บไว้ให้เสียดายนะครับผม ขนาดต่อไปนะครับผมจะเป็นขนาดที่เล็กที่สุดนะครับ ที่เรามีแล้วก็ที่ในไทย มีด้วยนะครับ คือขนาด เจ็ดมิลลิเมตรนะครับ ขนาดเจ็ดมิลลิเมตร เจ็ดมิลลิเมตรนะครับผม เหมือนกันครับนี่ครับเจ็ดมิลลิเมตร ครับนี่ผมแกะออกมาแล้วนะครับผมนี่ครับมีที่ล็อกเหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้ใช้ ผมแกะเลยนะครับผมแกะเลย เสร็จปุ๊บเอาหัวเข็มออกเหมือนกันนะครับผม ผมฉีดลงกระดาษเพื่อให้เข็มวันนี้มันเข็มมันจะเล็กมากเลยครับมันเข็มฉีดยาเด็ก ดูขนาดครับ ผมเห็นผมยังทึ่งเลยครับว่ามันเล็กมากผมต้องใช้อันนี้เขี่ยแล้วครับอันนี้ นี่นะครับ เจ็ดมิล เจ็ดมิล เนี่ยครับ เจ็ดมิลลิเมตรเป๊ะ นะครับผม สำหรับคนที่กลัวสัตว์จะเจ็บหรืออะไรนะครับ แบบกลัวจริงและรักสัตว์มากนะครับก็ผมแนะนำเป็นขนาดไซส์เล็กสุดก็ได้นะครับแต่ความจริงก็ใช้ขนาดมาตรฐานก็ได้ก็แล้วแต่เจ้าของสัตว์เลี้ยงจะพึงพอใจนะครับ วันนี้ผมมา review ให้ดูก่อนนี่ผมย้ำนะครับว่า มันเล็กมากจริงเดี๋ยวถ่ายชัดๆอีกทีนะครับ นี่ยังถ่ายไม่ชัด ดูนะครับ มันเล็กมากจริงๆ โอ้โห ขนาดนี้ในไทยยังไม่มีนะครับมีที่ผมเจ้าเดียว โอเคครับเพื่อความสบายใจของลูกค้านะครับผมวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณครับผม